สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูนะนะคะ ซึ่งเป็นครูประจำชั้นอนุบาล2/1ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองขุดค่ะ เด็กๆคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กเรียนรู้ในหน่วยผู้นำพอเพียงนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกับคุณครูกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไปชมกันเลยค่ะ
อยู่อย่างพอเพียงรับรองได้ว่าเพียงพอแค่เรารู้จักพอเรานั้นก็สุขใจ อยู่อย่างพอเพียงรู้จักกินรู้จักใช้ไม่ต้องยืมใคร พอใจเท่าที่เรามี แม่ให้ค่าขนมก็เลือกซื้อที่ถูกใจ แต่จะซื้ออะไรก็ต้องดูเงินที่มีถ้าซื้อไม่หมดหยอดใส่ออมสินยิ่งดี จำไว้นะเด็กดีต้องฝึกอดออมรู้ไหม อยู่อย่างพอเพียงรับรองได้ว่าเพียงพอแค่เรารู้จักพอเรานั้นก็สุขใจ อยู่อย่างพอเพียงรู้จักกินรู้จักใช้ไม่ต้องยืมใคร พอใจเท่าที่เรามี
เด็กๆจ๋าเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เรื่องของความพอประมาณนั่นเองค่ะ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน จากแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ที่ทรงดำริขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับประสบนิกรชาวไทยมาเป็นเวลามากกว่า 30 ปี โดยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ คือ การยึดทางสายกลางและความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตลอดจนการใช้ความรู้ด้วยความรอบคอบระมัดระวัง มีคุณธรรมเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจและการกระทำครับ
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จะยึดตามหลัก 3 ห่วง 2 เงื่อนไขนะคะ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของความพอประมาณนะคะ ซึ่งความพอประมาณก็คือความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไปนะคะ โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นค่ะ เช่น การผลิตและการบริโภค ที่อยู่ในระดับที่พอประมาณนั่นเองนะคะ
ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้รายละเอียดไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ